สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
และตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของ Star Drive นะครับเป็นช่วงที่ท่านรอคอยอยู่นะครับ บอกเลยว่าวันนี้ดูเดือดเลือดพล่านอีกแล้วแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้กับเจ้าตัวนี้ครับ Ford Raptor สุดเดือดคันนี้นะครับเป็นรถที่ทุกคนจับตามองอยู่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของแล้ว รู้ถึงอิทธิฤทธิ์ของมันดีสำหรับทุกๆท่านที่กำลังเล็งอยู่ วันนี้ได้คำตอบแน่นอนครับ
และก็สิ้นสุดการรอคอย เพราะวันนี้พีททองเจือและน้องโรเตอร์ tag team ไปทดสอบสมรรถนะของเจ้า Ford Ranger Raptor ที่อ่างเก็บน้ำป่าละอู จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เส้นทางที่จะทดสอบกันวันนี้เป็นทางฝุ่นตลอดทั้งทาง แน่นอนว่าเรื่องหินกรวดดินทราย สิ่งที่ต้องทำให้เป็นอุปสรรค ในการขับรถต้องมีแน่นอนกับการทำความเร็วในแบบพีทสไตล์ที่มาเพิ่มความสนุกออกรสชาติในทุกเส้นทาง สำหรับ Ford Ranger Raptor จัดเต็มมาหลายฟังก์ชัน พร้อมหัวใจที่บรรจุเครื่อง 3.0 LV6 Twin Turbo แถมช่วงล่างที่พีททองเจือต้องยิ้มมุมปากอย่างแน่นอนกับทุกโค้งโหดๆทางตรงจัดๆ เราไปดูกันครับ Ford Ranger Raptor ใหม่ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะก็จะมีไฟหน้า Matrix LED ไฟหน้าเหนือระดับด้วยระบบไฟต่ำแบบ Dynamic Blending Light ไฟสูงแบบ Glare Free นะฮะและ Auto Dynamic Leveling และการเข้าโค้งสวยๆ แบบนี้โช้คอัพ Fox 2.5 นิ้ว Live Valve ให้สายออฟโรดลุยได้ถึงใจกันเลยทีเดียว พร้อมเทคโนโลยี Live Valve ที่ปรับอัตราการดูดซับแรงสั่นสะเทือนให้ด้วย และเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 7 แบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่น โหมดโคลนหรือล่อง โหมดปีนทางกรวด และโหมดบาฮา ที่ปรับให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ได้ครับ ส่วนเรื่องเกียร์นะครับมากับเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter และเบรกมือไฟฟ้า และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องโรเตอร์มาลุยกันให้ดูแล้วนะครับ การทดสอบในครั้งนี้เป็นสถานที่ปิดและอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ตอนนี้ที่เราใส่อยู่นะครับ ก็จะเป็นโหมด บาฮานะครับ ก็ จะวิ่งประมาณฝุ่นลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แย่มากๆอืม
ทดสอบช่วงล่างมากๆ แต่รถช่วงล่างแบบว่าโช้คมันทำมาเพื่อถึงเบรก
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็น diff สูงมากครับอึ๊บ
ปึ๊บ เห็นท้องฟ้าเลยนะ
ตรงนี้จะเป็นการลง 45 องศานะครับ ความลึกน่าจะประมาณ 50 เมตร
50 เมตรได้นะครับ50 เมตรกว่า
ก็เราก็ test โดยรวมทั้งหมดของช่วงล่าง โช้คนี่เป็น Fox รุ่นพิเศษนะครับ ที่ถูก สร้างขึ้นมาเพื่อ Raptor โดยเฉพาะเลย
ครับ นี่ผมแทบจะไม่แตะคันเร่งเลยนะครับ
ใช่ รถแทบจะไม่ต้องเร่งเข้าไปแล้วครับ สุดยอดมาก ขับมันไหม
มันครับยางก็กรอบ
เป็นรถที่แบบแทบจะไม่ต้องขับเลย เป็นซูเปอร์คาร์ที่อยู่ในความเป็นออฟโรด ดึงหัวข้างใน Another left wait drop it
โซนนี้ก็จะเป็นช่วงโช้คเพียวๆเลยนะครับ พื้นจะ เรียกว่าลูกระนาดเป็น10ได้เลย
ใช่วิธีผ่านลูกระนาดคือต้องใช้คันเร่งเดียวเนียนๆ Ready?
เป็นยังไงกันบ้างครับ การ test รถในแบบพีททองเจือ โอ้โหดุเดือดทุกโค้งจริง ๆ เราไปฟังพี่พีทพูดถึงสมรรถนะของรถคันนี้กันครับ
เป็นไงบ้างเตอร์
ก็มันดีครับรถเหมือน sport car ที่อยู่ในเป็นรูปร่างกระบะเลย
<laughs> ก็จริงๆแล้ว สำหรับผมนะครับมันคือซุปเปอร์คาร์ ที่เป็นรถกระบะ แล้วก็เป็นรถที่ช่วงล่างแข็งแรงมากแล้วก็ เรื่องความแรงนี่
แรงแรง
แรงมากๆแล้วก็ระบบเกียร์
เกียร์
ที่แบบว่าเราเคยเห็นซุปเปอร์คาร์วิ่งแบบไหนที่เห็นในคลิปวิดีโอใน YouTube หรือว่าเห็นของจริงวิ่งที่มันเป็นแบบ
เกียร์ไม่มีเวลาเปลี่ยนเกียร์ไม่มีแบบ delay เลยครับ คือเกียร์สั้นมาก
ใช่ก็สมรรถนะโดยรวมนี่คือที่สุดของที่สุดรถกระบะแล้วนะครับจะบอกเลยว่าคันนี้ เป็นรถที่ ห้ามดูถูกเด็ดขาดเลยแล้วเวลาเจอมันท้องถนนอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเพราะว่าคุณอาจจะต้องน้ำตาตกในถ้าเจอเขากดคันเร่งเข้าไปเพราะว่าแรงมากๆแล้วก็สมรรถนะโดยรวมวันนี้เรารีดสมรรถนะทั้งหมดออกมาใช้เลยนะครับในทุกๆแบบทุกๆรูปทางแล้วก็ ทางที่วิ่งอันนี้จะเป็นทางที่ เราเซตขึ้นมาเราก็จะเรียกกันว่าเป็น rally sprint นะครับก็คือก็มีโค้งกว้างโค้งยาวโค้งแคบมีช่วงที่มันขรุขระมากๆมีช่วงที่เป็นเนินตั้งๆที่ต้องใช้ช่วงล่างวิ่งก็มีทั้งความเร็วทั้งมีทุกอย่างเลยนะครับแล้ววันนี้เป็นไงบ้างตอน test ดูรู้สึกยังไงบ้างหรือว่ามันเป็นยังไงเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็รถมันก็จะมี10โหมดนะครับก็เท่าที่ผมลองมาก็ โหมดแต่ละอันก็จะแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะครับก็อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมขับก็เป็นบาฮานะครับก็ รถก็จะแบบ เลาะเหมือน sport mode แต่เป็นวิ่งในฝุ่น แล้วก็มี sport mode แล้วท่อก็เลือกได้สี่เสียงเลย
เลือกเสียงได้ด้วย
เลือกเสียงได้ครับสี่เสียงก็มีเงียบปกติดังแล้วเป็นบาฮาบาฮาก็จะแบบ จะโล่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วอันนี้ตั้งแต่เอามาทดสอบเนี่ยนะครับเราไม่เคยเปิดโหมดที่ท่อมันเงียบเลยครับเราเปิดแบบว่าดังที่สุดเพราะว่าชอบครับแล้วเสียงแบบโหดมากแล้ว
เสียงเหมือนมัสแตงเลยครับก็คือ
ใช่ครับแล้วเวลากดคันเร่งวิ่งทางยาวๆนะครับเกียร์ต่อเกียร์นี่มันจะแบบว่ารอบมันจะไม่ร่วงเลยมันแบบ
มี 10เกียร์
แบบ ที่สุดมากๆเลยครับแล้วก็แล้ว feeling ของช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างดีครับช่วงล่างจะเป็น ที่จริง สมมติถ้าเวลาวิ่ง บนถนนก็จะแบบ เป็นกระแบบกระด้างนิดนึงเป็นแบบสปอร์ตอย่างเงี้ย ครับแล้วก็ถ้าวิ่งในฝนก็นุ่ม
ตอนที่มีเนินมีหลุมเล็กหลุมใหญ่มีบัมป์มันเป็นยังไงบ้าง
ๆก็รถก็ perfect เลยที่จริงถ้าวิ่งในป่าวิ่งบนถนนอย่างเงี้ยวิ่งได้หมด
ใช่เมื่อกี้ก็ผมลองแบบปิวไปเหมือนแข่งเลยนะครับแต่ว่าอาจจะ save รถเอาไว้หน่อยนึงก็ ชอบมากๆ feeling ดีแล้วก็รถไม่ได้คันใหญ่ๆแต่ว่าขับง่ายคล่องตัวมากๆและในช่วงต่อไปนะครับคันโปรดคนดังวันนี้จะเป็นของใครไปติดตามชมกันเลยครับ
ใช่ครับ